ครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงตกมาอยู่นะครับ ลดระดับการตกลงหนักจากเดิมลงเป็น ก็ยัง คงหนักอยู่นะครับ ถ้าไปก็เปียกหมดนะครับพี่น้องแต่ว่า ไม่ ไม่ตกเม็ดใหญ่เหมือน สองรอบแรกแล้วนะครับ ดูภูเหล็กไฟก็ยัง ปกคลุมด้วย พา เมฆของพายุฝนนะครับ มองไปก็ขาวโพลนหมดแล้วนะครับพี่น้องคิดว่าจะ น่าจะตกอีกนานนะถ้าเผลอๆนะถ้าตกคืนนี้ทั้งคืน น้ำที่อยู่บนภูเขาน่าจะไหลบ่ามานะรู้สึกตอนนี้เริ่มหยุดซาแล้วนะครับ ซาแล้วนะฮะแต่ตรงนี้ น้ำที่อยู่ตรงร้านเต่าทอง ชาแนล ก็ ปัญหาเรื่องน้ำที่ขัง <laughs> น้ำเป็นบ่อที่ขังอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วพี่น้องเนาะก็ดีใจแต่ไม่รู้ว่าหลังจาก หลังจากเนี้ยดินที่เพิ่งถมใหม่ๆเนี่ยมันจะ มันจะแน่น มันจะอัดแน่นหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เจอฝนแล้วมันดินมันจะถูกอัดแน่นหรือเปล่า น้ำก็นู่นไปไหลตรงทางขอบ ริมลาดยางไปขอบริมลาดยางก็ไปลงโดตรงแถวบ้านแม่หวังก็จะออกหนักหน่อยนะพี่น้องก็ไประบายทางโน้นแทนนะครับ ซาแล้วเริ่มซาแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็มืดพอดีนะครับหกโมงครึ่ง เปิดไฟสักหน่อย ไหนพี่ ไหน แน่นไหมเนี่ย แต่ปูนกำแพงของลุงนะครับเพิ่งทำไปก็ยัง ยังไม่แห้งดีเจอฝนกระหน่ำมานะก็ ก็แย่เหมือนกันนะครับถ้าทำปูนทำอะไรเนี่ยเจอฝน การแข็งตัวยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ลำบาก ถ้าปูนแบบแห้งเร็วก็จะดี สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ